ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่8ธันวาคม2566ผ่าน5ข้อนี้ได้เงิน600บาท700บาท800บาท 1,000 บาทดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ ผู้สูงอายุล่าสุดเลยนะครับในวันที่8ธันวาคมนี้คนที่ผ่าน5ข้อนี้คุณจะได้เงินตามยอดนี้เลยไม่600ก็700ไม่800ไม่700ก็800ไม่800ก็ 1,000 นะครับซึ่ง จะเป็นตัวคุณหรือเปล่าคุณจะได้ไหมแล้วได้เท่าไหร่มาดูกันนะครับจะเป็นผู้สูงอายุในบ้านท่านในคนในครอบครัวของท่านหรือเปล่ามาดูกันครับ ข้อที่1ที่คุณต้องผ่านก็คือ60ปีขึ้นไปนะครับอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยก็คือใครที่จะเป็นผู้สูงอายุได้ก็คือจัดว่าต้องอายุ60ปีขึ้นไป นะครับถึงจะเรียกว่าผู้สูงอายุก็คือใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้60ปีนะตั้งแต่วันแรกที่เกิดแล้วนะครับอันนี้ก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับแต่หลายๆคนอายุ60ปีขึ้นไปแล้วก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมันก็จะไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องผ่านหลายๆข้อนะข้อแรกเลย อายุ60ปีขึ้นไปเป็นคุณหรือเปล่า จริงๆอายุ59ก็เริ่มแล้วแต่ยังไม่ได้นะจะได้ก็คืออายุ60ปีเท่านั้น60ปี61 62 63ไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้คืออันที่1ข้อที่2ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยนะครับข้อนี้เนี่ยมันจะอิงกับข้อแรกเลยนะฮะ คือบางคนเนี่ยอายุ60ปีขึ้นไปก็จริงใช่ไหมครับอายุเกิน60หมดทุกอย่างแต่ไม่มีข้อ2ก็คือ ไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณก็จะไม่ได้นะครับคือการลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนได้ตลอด นะ เพียงคุณเนี่ยจริงๆอายุ59ก็เริ่มลงทะเบียนได้อย่างที่ผมได้บอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียน60ก็ยังได้นะครับอายุสมมุติว่าไม่รู้ตัวเพิ่งจะรู้เนี่ยตอน62 63 65หรือจะอายุเท่าไหร่ก็ยังสามารถลงทะเบียนได้นะครับ คือตรงนี้เป็นสิทธิประโยชน์เป็นสวัสดิการของภาครัฐนะคุณสามารถไปลงทะเบียนดูถ้าเกิดคุณผ่าน ก็จะได้นะครับในณปัจจุบันนะครับก็เกณฑ์มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะครับแต่เกณฑ์หลักๆที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของรายได้ของผู้สูงอายุท่านนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมแนะนำให้คุณไปลงทะเบียนก่อนถ้าว่างสะดวกเวลานะครับเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติแล้วก็จะเข้าทุกเดือนด้วยเป็นสิทธิประโยชน์แบ่งการแบ่งเบาภาระหรือว่าได้ซื้อของใช้ของกินที่มีประโยชน์ต่อคุณผู้สูงอายุทุกท่านในประเทศไทยเรานะครับดังนั้นเนี่ย ตรงนี้สำคัญมากๆครับคุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยแล้วผ่าน คุณถึงจะได้นะครับโดยการผ่านเนี่ยคุณก็ต้อง ใส่ข้อมูลธนาคารอะไรต่างๆนะเวลาเงินโอนเข้าเนี่ยเขาจะโอนผ่านบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ วิธีการลงทะเบียนถ้าคุณอยากจะรู้อยากจะดูเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้ไปดูได้ผมจะใส่ข้อมูลเอาไว้ให้นะครับคลิปนั้นเนี่ยอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าลงทะเบียนที่ไหนทำอย่างไร ให้คุณได้เบี้ยผู้สูงอายุสำหรับคนที่ไม่ผ่านข้อนี้นะครับ คุณอาจจะไม่ทันในเดือนนี้อาจจะได้ในเดือนถัดไปก็เป็นไปได้โอเคนะครับนี่คือข้อที่2ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อย ข้อ3เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหากว่าในเดือนก่อนหน้านี้ตอนนี้เดือนธันวาใช่ไหมครับเดือนก่อนหน้าก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนพฤศจิกายนหรือเดือนก่อนหน้ามาก่อนนะ ตุลาอย่างเงี้ยก็ไล่ไปนะก่อนหน้านี้คุณเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อนแล้วไม่ว่าจะได้ในยอดเท่าไหร่นะครับ และอายุคุณเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มขึ้นก็จะยังคงได้รับ ยอดนั้นนะครับเหมือนเดิม ก็คือถ้าเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนนั้นก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยมันก็การันตีแล้วว่าเดือนนี้เนี่ย ก็จะได้ต่อนะครับ แต่ว่ามันต้องมีข้ออื่นอีกนะยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบมายังมีอีก2ข้อใช่ไหมครับ ดังนั้น หากคุณเคยได้รับเงินผู้สูงอายุมาก่อนคุณก็จะมีโอกาสได้ตรงนี้นะครับข้อ3ต่อไปข้อ4จะต้องเป็นดังนี้ด้วยนะครับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีชีวิตอยู่ในณปัจจุบันนะครับ กรณีถ้าเกิดว่ามีการ ผู้สูงอายุมีการเสียชีวิตลงนะครับก็ ถ้าเสียชีวิตตั้งแต่วันที่1จนถึงกำหนดวันจ่ายเงินเนี่ย ก็ยังสามารถไปเอาเงินได้นะครับ โดยต้องมี ผู้มีสิทธิ์รับเงินเนี่ยไปลายลักษณ์อักษรนะครับแทนนะเพื่อไปเอาเงิน ตรงนี้ได้นะครับแต่ต้องไปแสดงเจตจำนงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถโทรสอบถามทาง ที่คุณไปลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุได้นะครับตรงนี้ แต่บอกให้ฟังก็คือข้อนี้เนี่ยคือผู้สูงอายุ ท่านนั้นที่จะได้เงินนะครับ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีชีวิตอยู่ในณปัจจุบัน นะครับยังคงร่างกายแข็งแรงนะครับดูแลลูกหลานอะไรต่างๆอยู่นะครับหรือคุณเป็นหลานหรือคนในบ้านที่ดูให้ท่านก็ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ได้รับแน่นอนสบายใจได้นะครับนี่คือข้อที่4และก็ข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับการได้เงินเนี่ยจะได้เงินตามอายุจำนวนเงินที่ได้จะได้ตามอายุเช่น อายุ65เนี่ยก็จะได้600ใช่ไหมครับ ก็600แล้วก็อายุไม่ถึง70ก็ได้600อายุ71เนี่ย783เนี่ยได้890ได้ 1,000 นะครับอ่ะมาดูกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เบี้ยผู้สูงอายุมีการกำหนด การให้เงินตามอายุดังนี้ ก็คือเริ่มจากอายุ60ถึง69ได้600 70ถึง79ได้700 80ถึง89ได้800แล้ว90ปีขึ้นไป 1,000 นะครับ60ถึง69เนี่ยนับยังไงก็60 61 62 63 64 65 66 67 68 69ไล่อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็70 71จะเขียนมันจะเยอะมาก72 73 74 75 76 77 78เนี่ยเหมือนให้เลขเลยนะครับ79นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็80 81อันนี้จะได้800นะครับ เนี่ยจะแบ่งโซนเป็นอย่างนี้ชึบ ชึบนี่82 83ผมไล่ให้ทุกท่านเลยจะได้แบบเข้าใจกันเคลียร์เลย84 85 86 87 88 89เนี่ย ก็อันนี้ก็คือได้800ส่วน90ปีขึ้นไปก็90ไล่ไป91ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับไปจน100กว่า110นะครับมีคนถึงอายุ110 120อะไรเงี้ย ไล่ไปเรื่อย นะครับ ก็จะได้ 1,000 บาทจะเป็นเรทแบบนี้ นะ ง่ายๆแบบนี้ ก็คือ60ถึง69 600 70ถึง79 700 80ถึง89 800แล้วก็90ปีขึ้นไปเนี่ย ได้ 1,000 ก็จะเป็นยอดนี้อยู่ นะครับใครที่เคยได้รับก็จะคุ้นเคยอยู่แล้ว นะฮะสมมุติว่าคุณก้าวเข้าสู่อายุถัดไปคุณก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับเช่นสมมุติว่าคุณ69ใช่ไหมแล้วอยู่ก็มาก้าวสู่70พอดีคุณก็จะได้700ละได้เยอะขึ้น สมมุติว่าคุณ79ก้าวมา80ก็ได้800 89ก้าวมา90ก็ได้ 1,000 นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยท่านก็สงสัยกันเยอะนะครับว่าไอ้เบี้ยผู้สูงอายุที่จะให้ 3,000 เนี่ยมันจะมีแนวโน้มไหมนะครับ ตรงนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะเพราะว่า ยังไม่มีการกำหนดได้ชัดว่าจะมีเมื่อไหร่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่มาฝากกันส่วนเงินที่จะเข้าอย่างที่ผมบอก ในเดือนธันวาคมเข้าวันศุกร์ที่8ธันวาคม66นี้นั่นเองครับ โอเคผมสรุปให้แบบไวๆอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้เห็นภาพนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะ ผ่าน5ข้อนี้แล้วได้เงินตามนี้หรือเปล่านะครับ600 700 800 1000 ข้อที่1คุณอายุ60ปีขึ้นไปหรือเปล่าถ้าใช่ก็ผ่าน ข้อ2ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยหรือเปล่าถ้าคุณลงทะเบียนเรียบร้อยก็ผ่าน ข้อ3คุณเคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือเปล่าถ้าเคยก็ผ่านถ้าไม่เคยก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะได้ในเดือนนี้ครั้งแรกก็เป็นไปได้แต่ต้องผ่านข้ออื่นให้ครบนะครับ แล้วก็ข้อ4ผู้สูงอายุที่คุณได้เนี่ยหรือว่าตัวท่านที่เป็นผู้สูงอายุที่ดูคลิปนี้นะครับ ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ ยังไงก็ได้ดูคลิปนี้ก็คือมีชีวิตอยู่นะครับขอให้แข็งแรงไปนานๆนะฮะ โอเค ต่อไปก็ข้อที่5นะครับจำนวนเงินที่ได้เงินตามอายุ ก็จะเป็นยอดตามนี้เลย60 69 600 70 79 700 80 89 800และ90ปีขึ้นไป 1,000 บาท ก็เงินจะเข้าทุกคนในวันที่8ธันวาคมตั้งแต่เช้าๆในบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ นะครับโอเคอันนี้ก็ยินดีด้วยกับทุกท่านที่ได้ถ้าเกิดว่าคุณค้นพบว่าข้อใดข้อหนึ่งไม่ผ่านนะครับ แล้วอยากจะไปทำให้ผ่านเช่นการลงทะเบียนไม่ผ่านเนี่ยอยากจะไปลงทะเบียนให้ผ่าน ผมจะใส่วิธีการลงทะเบียนไว้ให้หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ